เงียบเหงาเฉย
เศร้า โอ้โหดู
แยกครับแยก
ตรงนู้นดิ <laughs> ยังกับฝนดาวตก คนเยอะสัตว์
ปกติ ปกติเวลากดโดดได้ไม่ต้องโดดก็ไม่ใช่วะ ทำไมเงียบเหงาล่ะครับ บินมา บินมา บินมาสิจ๊ะบินมา
เพลงเหี้ย
<laughs> ต้องหาอะไรทำแก้ง่วงอะตอนเนี้ย
โคตรเซ็ง
มีคน
รู้สึกเบลอร์ไม่ไหวแล้ว ไปคนเดียวนะคะคุณพี่
ไม่มีเลย โอ้มีคนในเมือง
ก็ไอ้โบ อะ เออโดดหูเดียวแทบไม่ทัน
นี่
รอผมด้วย
โอ้ยิงไม่โดนเลย อยู่เนี่ย
พี่หมอสายบวกไปแล้วครับ
ด้านซ้ายมีคนนะ
ไม่มี ใครแม่งยืนเก็บของนิ่งวะเฮ้ย
ก็แตก73บางตาบางรอ นั่นเดียวล่วง
นัดเดียวตรงไหนเนี่ย
ล่วงอะ
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
ขอก่อนแต่
ก็แตก
ชัวร์
อ๋อไม่ถึงเหรอวะ อยู่ไหนวะ
อุ้ยมันวาร์ป
อยู่นั่นแหละ
แป๊บนึง
นัดเดียว อุ้ยนัดเดียวนัดเดียวเลยนัดเดียว
จัดเดียวจริงๆ
เออ
เนี่ย
ก็เขายิงกันอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงสิวิ่งไปอยู่ ไหนวะ
บ้านอะไรเห็นไหม เขางัดกันอยู่เนี่ย
ไม่เห็น ข้างหลังก็มีคนยิงกัน
ฝั่งนี้กับด้านบน เนี่ยเขางัดอยู่แหละชาร์จไลเซนกับลองโบอะ ทริปเปิล เชอรี่
ข้างหน้ามี
โอ้โห หมอกูยังเดือด เดี๋ยววิ่งมาละ โอ้ติดหัวโมหมดเลย
โอ้โหโคตรกระตุกเลย
เก็บของด่วน
นัดเดียวนัดเดียว ไอตัวที่นั่งยองๆข้างบน
นั่นนี้นะ ไปช่วยพี่ก่อน
โอ้ย โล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 อะไรสั้นโลอะ
เฮ้ยตีหลังเหรอ
เอาคอลเลคสั้นก่อน
อุ้ยโล่หมดเลยอ่ะ
โอ้ยอีกที่
ไม่ใช่ก็บอกอยู่อีกที
โอเคโอเค ผมคิวได้ผมคิวได้
ระวังนะมันมีบัตรฮาแถวนี้
โอเค warp warp เปิด warp เปิด warp
ล่วงหนึ่ง
มันดึงเพื่อนมันดึงเพื่อนมันดึงเพื่อน
ตาย
นัดเดียว โอเค
ผมวิ่งก่อนแล
พี่เกม้ค่ะ
ว
แต่ละคนดูเจ็บแบบเจ็บตายกันมากเลย
ใช่
มาเลยพี่หมอ
มันอยู่ไหนกันวะ
แล้วคือโคตรกระตุกเลย
อีกแล้ว โอ้ย
ก็เกือบแตกแล้วโอ้โหสไน
น้องสึกมันจะหลุดว่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
น้องสึกมันจะหลุดจริงๆนะ เฮ้ยหาอีตี้ไม่เจอเลยนะ
ล่วงหนึ่ง
มีคนชัด
เฮ้ยคนละตี้เหรอ เนี่ย
ใช่ครับ
แต่มาคนละตี้กันเลย
มันชุบเพื่อนละ กอดทองตัวหนึ่งนะในเนี่ย เชี่ยเกินระยะอีก ล่วงหนึ่ง โอ้ยลืมเปลี่ยนโหมด
นัดเดียว
กระตุกน้องกระตุกน้องกระตุก
อุ้ย
กูลืมเปลี่ยนโหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวหนึ่งจะตาย แกเจ็บ
เข้าไม่ได้อ่ะ อุ้ย
เอาเทนเข้าหัว
โลสวย
ตัวเนี้ย
โอ้ย อีกตัวโลละ มันชุบเพื่อน หลังหลัง เหมือนมันชุบตัวเองนะ มันชุบตัวเอง มันชุบตัวเอง
อยู่ไหนอ่ะ
แก๊ปไปไหนอ่ะ
ชุบตัวเองอะ
อ๋อแก๊ปมันชุบตัวเอง
เหมือนนั่น
เจอพี่หมอสายแท้งกูเดี๋ยวเจอ
สวย เจอพี่หมอกูหน่อย
ว่า damage กระปุกกระปิกแน่เลย
วู
เราว่า damage เรากระปุกกระปิกแน่เลยน่าจะแบบประมาณแบบไม่ถึง100อะไรเงี้ย
้
ใช่ปะ
โอ้โห ดูหมอ <laughs> หมอยังดุไอ้เหี้ย หมอเถื่อน